สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องเจ้าวันนี้เจ้ามันจะมาแกงเห็ดห้านะเจ้าเห็ดห้านี่หายากนะเจ้าออกปีละครั้งนะเจ้า ออกตีปลานะเจ้าเห็ดห้านี่นะแล้วก็เจ้าจะมาแกงส้มนะเจ้าส้มใส่ อ่าต้นบุกนะเจ้าบุกที่เขากินหัวนึ่งหัวกินนะเจ้า แล้วก็ใส่ส้มปอยนะเจ้าถ้าผมมีส้มปอยก็ใส่ไอ้มะขามเปียกก็ได้นะเจ้าเดี๋ยวขั้นตอนเดี๋ยวเขาก็จะ ลืบออกให้ก่อนนะเจ้าลืบตั้งหนอกออกให้ก่อนนะเจ้า แล้วก็ ซอยเฮ็ดเจ้า เจ้าเดี๋ยวรอเอ่อ เฮ็ดกับหั่นเสร็จแล้วเจ้าเดี๋ยวบุกบุกก่อนเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเราไปตำน้ำพริกกันนะเจ้า อ่ามาดูเครื่องใส่นะเจ้าวันนี้เราจะแกงเอ่อเฮ็ดห้านะเจ้าใส่บุกแกงส้มนะแล้วก็ใส่ปลาห้าเจ้า ใส่ปลาห้า แล้วก็มีกะปินะเจ้าแล้วก็มีหอมเตียมนะเจ้ามีจะไคร้นะเจ้าที่หั่นแล้วแล้วก็มีพริกดิบนะเจ้าประมาณ เอ่อสิบห้าเม็ดนะเจ้ามาเอามาตำน้ำพริกกันก่อนนะเจ้า ตำน้ำพริกเกลือบ่ต้องใส่เยอะนะเจ้าเพราะเราจะใส่น้ำห่านะเจ้า ใส่ปลายจ้อนน้อยหนึ่งเจ้า จะไคร้นะเจ้า จะไคร้ใส่เลย แล้วก็หอมนะเจ้า เอมาตำก่อน แล้วก็ใส่พริกเจ้า ตำให้ละเอียดเจ้าตำให้เข้ากันเจ้า อ่าแล้วก็ใส่ กะปิเจ้า เจ้า แล้วก็ใส่ผงชูรสนะเจ้า นี่เจ้าใส่ปลายจ้อน นะเจ้า นิดน้อยนะเจ้า อ่าตำน้ำพริกเนี่ยเจ้า ละเอียดแล้วเดี๋ยวรอน้ำเดือดนะเจ้าเขาก็เอาน้ำพริกเข้าใส่ก่อนนะเจ้าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเจ้า เจ้าเตรียมน้ำพริกใส่หม้อเลยเลยเจ้านี่หม้อเดือดเออน้ำเดือดแล้วเจ้านี่เอาพริกเข้าใส่ เอา พริกเข้าใส่ แล้วก็ เอาเห็ดเข้าใส่เลยเจ้า เจ้าปิดฝาไว้ก่อนนะเจ้ารอสักกำเดี๋ยวก็เอาอ่า บุกใส่นะเจ้าเดี๋ยวรอสักกำนะเจ้า นี่เจ้า นี่ ติเกียวเฮ็ดใส่น้ำเดือดแล้วเจ้าเดี๋ยวเอาบุกใส่เลยบุกเนี่ยเจ้าเวลาเฮาลืบเนี่ย บางคนก็แพ้นะเจ้าแพ้ยางมันจะมีบะยางมันอยู่นะเจ้า ระวังระวังแพ้ยางบุกนะเจ้า ถ้าเขาจะลืบเขาก็ เอาใส่ถุงมือเห็นกันนะเจ้าถ้าใส่ถุงมือเขาลืบนะเจ้าอ่ะแล้วก็ใส่บุกแล้วปิดฝาไว้นะเจ้า เจ้าเดี๋ยวรอมันใกล้สุกเดี๋ยวมาดูผมกำเจ้า เจ้า นี่ใกล้สุกแล้วเจ้าเดี๋ยวเขาใส่ ปลาห้าลงไปเลยนะเจ้าปลาห้านี้ต้องหาตีมันห้าล้ำๆหนัวๆนะเจ้า อ่ามันจะล้ำนะเจ้า ถ้าจะให้สุดยอดเนี่ยนะเจ้า อ่าจะเอาใบมะเม่าเนี่ยเจ้าใบมะเม่ามันจะอยู่ในป่านะเจ้าเฮ็ดก็อยู่ในป่าเวลาแกงเนี่ยสูนกันเนี่ยมันสุดยอดเลยเนี่ยเจ้าถ้าถ้าหาได้เนี่ยเจ้าใบมะเม่าถ้าเขาบ่มีใบมะเม่าเขาก็ลองที่สองเขาใส่ส้มปอยนะเจ้า เนาะถ้าบ่มีส้มปอยก็ใส่ไอ้มะขามเปียกนะเจ้าเนาะถ้ามีมะขามเปียกก็ใส่มะนาวนะเจ้าเนี่ยได้ให้มันส้มนะเจ้าอ้าววันนี้เขามีส้มปอยนะเจ้าเขาใส่ส้มปอยลงไปเลย เจ้ารอ เอ่อสักห้านาทีนะเจ้า นะเจ้า อ่าปิดฝาไว้นะเจ้า สุกแล้วเจ้า นี่ดูหน้าตา นี่เจ้า เจ้าเฮ็ด เจ้า หน้าตาน่ากินนะเจ้า อ่า นี่ เจ้า นี่ตั้งมาแล้วเจ้า นะเราจิ้มดู หอมเจ้าหอมซอสด้วยเจ้า นี่ ตักเห็ด ตักบุกนะเจ้า เจ้า อืม อร่อยมากเลยเจ้า มันจะได้ทั้ง อ่าบุกจะนุ่มจะนวลนะเจ้าแล้วก็เห็ด นะเจ้าจะหวานนะเจ้า เข้ากันนะเจ้าล้ำขนาดเลยนะเจ้า เนาะ อ่าถ้าพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าลองไปทำดูนะเจ้าเนาะทำดูที่ใส่อย่างที่เฮาที่เจ้าย่างให้ดูวันนี้นะเจ้าเนาะหรือว่าเฮาบ่ชอบใส่ กะปิเฮาก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะเจ้าเนาะถ้าบ่ชอบใส่ผงชูรสเฮาก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะเจ้าเนาะ อืม อ่าแล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเลือกเอาชอบชอบที่เฮา แกงนะเจ้า เนาะวันนี้นะเจ้า ก็ ฝากไว้นะเจ้าเนาะฝากแกงเห็ดห้าไว้นะเจ้าโอ้สุดยอดล้ำขนาดนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องลงไปแกงเขาเด้อเจ้า เนาะลองทำดูนะเจ้าอร่อยมากเลยนะเจ้า วันนี้นะเจ้า อ่าขอฝากไว้ที่อีก่อนนะเจ้าอย่าลืมนะเจ้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะเจ้ากดติดตามและกดกระดิ่งนะเจ้าเพื่อเป็นกำลังใจนะเจ้าเพื่อเจ้านะเจ้าทำ คลิปต่อๆไปนะเจ้าแล้วก็ วันนี้นะเจ้าขอขอบคุณและสวัสดีเจ้า